สวัสดีครับผมมาจาก ARTYDIY นะครับ วันนี้นะฮะผมมาอยู่กับ gadget ดีๆนะครับที่เหมาะกับสายแคมปิ้งช่างที่ต้องทำงานนอกบ้านนอกสถานที่นะครับ ตัวนี้ครับเป็นพัดลมไร้สายจากทางแบรนด์ OSUKA นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ชื่อรุ่นของเขาก็คือ OCF เจ็ดหกสาม ครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกในไทยเลยก็ว่าได้นะครับที่มีระบบพ่นหมอกไอน้ำตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเหมาะกับทุกคนเลย จะใช้งานอยู่บ้านก็ได้นะครับ ยิ่งเวลาไฟบ้านดับนะ ผมบอกเลยตัวนี้มีประโยชน์มากๆครับ และก็สายแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้ก็คือสะดวกและดีมากๆนะครับ เอาไปนั่ง chill out อยู่นอกบ้านนะครับ ไปตั้งแคมปิ้งกินเที่ยวกับเพื่อนๆ หรือจะไปกางเต็นท์กันนี่นะ ตัวนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ จุดเด่นหลักๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับออกแบบใหม่หมดเลย All New Design เลยก็ว่าได้นะครับ เป็น Power Flow นะฮะ เปิดได้ เก้า ชั่วโมง เมื่อคุณใช้กับแบตเตอรี่ สี่ แอมป์อาวที่อยู่ในเซตตัวนี้ครับ และตัวนี้นะครับเป็น Mist Pro Function นะฮะ ก็คือมันสามารถพ่นละอองน้ำได้ดีนะฮะ แล้วก็ยังมีไฟนะครับตรงนี้นะที่เป็นวงแหวนล้อมรอบตรงนี้นะฮะ มันเปิดปิดไฟได้แน่นอนครับ ถ้าอยู่ในเต็นท์หรือว่าไปแคมปิ้งเนี่ยผมว่ามันสะดวกมากๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี ยี่สิบ ก็เป็นพวกละอองนะ มันไม่ได้ถึงกับว่าเราเอาน้ำแบบไปสาดได้เลยอย่างนั้นมันคงไม่ใช่นะครับ ก็กันละอองประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็แขวนได้ด้วยตะขออย่างดีที่อยู่ด้านหลังนะครับ ออกแบบมาใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญพิเศษอีกหนึ่งจุดครับ มีช่อง ยู เอส บี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Type A Type C นะฮะ สะดวกมากๆนะครับ ก็คือใช้เป็น power bank ได้เลย แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับใส่ด้านหน้าแล้วนะครับ สามารถใส่แบตเตอรี่ที่เป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ของทางแบรนด์ OSUKA เขาได้ทุกรุ่นครับ และตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ด้านหลังกล่องของเขานะครับตะแกรงตรงนี้ผมบอกก่อนเขาออกแบบมาใหม่นะ แล้วก็ตะขอนะครับ Dual Flex Hook นะครับ ก็คือแขวนได้ทุกที่เลยด้วยตะขอคู่นะ มันสะดวกมากๆครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Super Durable แข็งแรงทนทานนะฮะ มันก็เลยยิ่งทำให้ตัวดีไซน์ของ body นี่นะฮะดูแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ปลายพัดลมเนี่ยจะอยู่ที่ เก้า นิ้ว รอบการหมุนจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพันหกร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ แบตเตอรี่ใช้เป็น ยี่สิบ โวลต์ของเขานะครับ จะเป็น Ultracell Plus หรือ Supreme Power ได้หมดเลย กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ยี่สิบ แล้วก็การปรับองศานะฮะ จะเป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ก็ค่อนข้าง flexible ดีฮะในการปรับก้มเงยนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัม ถ้าน้ำหนักรวมแบตเตอรี่ สี่ แอมป์อาวที่อยู่ในเซตตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สองจุดแปดห้า กิโล โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ถ้าคุณซื้อตัวขีด เอ็ม หนึ่ง นะ จะมีพวกแบตเตอรี่มาให้นะครับ แบตเตอรี่ที่มาจากในชุดของเขานะครับ เป็นรุ่น โอ ซี บี สองศูนย์สี่ นะครับ หรือว่าเป็นรุ่น สี่ แอมป์อาว แน่นอนครับ มีมอกเรียบร้อย แล้วก็มีแจ้งรายละเอียดไว้ครบนะครับ สี่ แอมป์อาว หรือว่า แปดสิบ วัตต์อาวครับ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ เว็บแรกที่ผมแกะดูนะ อารมณ์เหมือนสายชาร์จโน้ตบุ๊กเลยนะฮะ มันจะเป็นตัว charger นะครับ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นครับ สังเกตดูนะ ตัวนี้ output หนึ่งจุดหก แอมป์ครับ มันจะมากกว่าตัวแท่นชาร์จที่เขามีมาให้ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ และในกล่องครับก็จะเป็นตัวคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบลงทะเบียนรับประกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสินค้าที่สั่งผลิตล็อตตอนแรกนะครับว่า add ไลน์นะฮะก็จะได้ประกันเพิ่มเป็น เจ็ด เดือนนะครับ ก็คือตอนนี้ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ของทางแบรนด์ OSUKA นะครับมีรับประกันเพิ่มเป็น หนึ่ง ปีทั้งหมดทุกตัวของเขานะครับ ก็คือท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้การรับประกันทั้งหมด หนึ่ง ปีแล้วครับ และแน่นอนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของเขานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดอะไหล่นะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไหล่เบอร์ไหนบ้างในกรณีที่มันชำรุดนะฮะ หรือว่ามีอะไหล่บางตัวสูญหาย ก็สามารถสั่งซื้อตามเบอร์อะไหล่แบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกมาชมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับและนี่ก็คือตัวจริงของเขานะครับสำหรับพัดลม OSUKA OCF เจ็ดหกสาม นะครับพัดลมที่พ่นหมอกไอน้ำได้ตัวแรกของประเทศไทยครับ ตัวนี้นะฮะบอกก่อนนะเรื่องของวัสดุและดีไซน์นะครับ ตัวนี้ปรับเป็น all new ใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าจะให้สังเกตจากตัวที่แล้วนะ นี่อันนี้จะเป็นตัวเก่าของเขานะครับ ซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นรุ่น OCF เจ็ดหกหนึ่ง รุ่นในตำนานเลยนะครับ แต่ตัวใหม่ครับที่ปรับปรุงนะ ตัวโลโก้ครับตัวนี้จะใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็เป็นปั๊มนูนเลยนะครับ ตัวนี้ยังเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็โลโก้จะเล็ก แล้วก็เรื่องไฟครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีขาวๆเต็มแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ Multi Power Plus นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟสีขาวๆไม่ได้มีอะไรสกรีนไว้ และตรงกลางนะครับก็จะเป็นตัวพ่นหมอกไอน้ำตัวพ่นหมอกไอน้ำนะฮะจริงๆแล้วอ่ะมันคือแผ่น Piezoelectric Trandsducer นะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Ultrasonic Mist Maker Disc นั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะหลักการของมันก็คือเป็นแผ่นสร้างละอองน้ำแบบ Ultrasonic นั่นเองนะครับมันทำงานโดยใช้การสั่นสะเทือนแบบความถี่สูงนะครับเพื่อเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นละอองน้ำขนาดเล็กมากๆ การสร้างแบบนี้นะครับมันคือการสร้างละอองหมอกเย็นนั่นเองนะครับแน่นอนครับมันก็ช่วยการลดอุณหภูมิได้บ้างนะแต่จะจริงจังขนาดไหนนี่เราต้อง test กันดูอีกทีนะแต่โดยส่วนตัวเท่าที่ผมได้ทดสอบในงานบ้านและสวน Shopping Week ที่ผ่านมานะครับผมถือว่าตัวนี้ละอองหมอกที่มันออกมานะครับก็ค่อนข้างลดอุณหภูมิได้ต่ำลงไปอีกนิดนึงเหมือนกันนะและตรงจุดนี้นะฮะมันคือเป็นข้อดีจนทำให้เรานะครับรู้สึกเย็นสบายขึ้นไปอีกขั้นแล้วก็ตัวนี้นะฮะมันจะสามารถประยุกต์ได้หลายอย่างนะครับก็คือใส่แบบ aromatherapy ก็ได้พ่นกลิ่นหอมตามที่เราต้องการบางคนก็ไป adapt เอาไปใส่น้ำที่มันมีส่วนผสมของที่มันมีการไล่ยุงได้นะครับในการแคมปิ้งอันนี้ก็ถือว่าดีไปอีกแบบการออกแบบใหม่ของด้านหลังนะตรงนี้นะสังเกตนะครับด้านหลังนี่มันจะออกมาเหมือนเป็นทรงกรวยคล้ายๆเป็นทรงชามนะฮะมันจะนูนๆออกมานิดนึงนะครับมันก็ดูเป็นปกติของพัดลมสไตล์นี้แต่ตัวนี้ครับได้ออกแบบตัวตะแกรงหลังด้านหลังเนี่ยใหม่เลยนะครับแน่นอนครับมันเป็นเบ้าตัวนี้นะครับมันจะสร้างแรงดูดนะครับเข้าไปได้มากนะฮะลมออกไปได้มากขึ้นนั่นเองดูดแรงก็พ่นแรงครับแน่นอนเขาออกแบบมาใหม่หมดอย่างนี้มันมีข้อดีครับหนึ่งเลยช่วยลดเสียงดังนะครับสองสร้างแรงลมที่ ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ด้านข้างตรงนี้โอเคครับ ยังยืนพื้นเป็นจุดแดงตามสไตล์สีของแบรนด์ OSUKA นะครับ แต่ว่าเรื่องสีสันครับ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบครึ่งเลยนะ half half เลยนะครับ ตรงนี้เป็นสีเทานะครับ ตามสไตล์สีของแบรนด์ แล้วก็ตัดด้วยสีดำตรงนี้ผมถือว่าสวยงาม ตัวนี้ดูทันสมัยกว่าเยอะครับ แล้วถัดมาที่ด้านหลังอีกทีหนึ่งตัวเก่า เจ็ดหกหนึ่ง จะใส่แบตอยู่ที่ด้านหลังนะครับ แน่นอนครับตัว เจ็ดหกหนึ่ง ใส่แบตได้ไม่กี่ขนาด นั่นก็คือ สอง แอมป์อาว สี่ แอมป์อาว ห้า แอมป์อาว และ เจ็ดจุดห้า แอมป์อาว แต่ทีนี้นะฮะเรื่องของ เจ็ดหกสาม มีการปรับปรุงในส่วนนี้ใหม่หมดเลย แน่นอนครับตัวนี้ Supreme Power นะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ผมใส่เลย พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ พอดีมากๆเลยเห็นไหมมันดูสวยงามเลยนะครับเนี่ยเพราะมันพอดีกันเป๊ะเลยตัว สิบ แอมป์อาว ใส่ก็พอดีนะ อย่างนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่า แปด กับ สิบ แอมป์อาว เนี่ยตัว body ของเขาเนี่ยเท่ากันนะ และอีกจุดหนึ่งครับ ด้านใบพัดด้านในตัวนี้มี สาม แฉกนะครับ ตัวเก่าครับหยิบขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> ตัวเก่าใบพัดจะเป็น สี่ ใบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการพัดออกมาหรือว่าการสร้างลมเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ โดยผมมีเจ้าเครื่องนี้ครับตัววัดแรงดันลมโดยเฉพาะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะตั้งไว้ประมาณตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณสัก สามสิบห้า เซนแล้วเดี๋ยววัดลมตัวนี้ดูนะครับ เริ่มที่ลมเบาสุดก่อนครับ ลมเบาสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม กิโลเมตรเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปลมแรงสุดครับ ถ้าเบอร์ลมแรงสุดนะครับจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ งั้นเดี๋ยวมาลองตัว เจ็ดหกหนึ่ง ครับ ตัว เจ็ดหกหนึ่ง ผมจะเปิดเบาสุดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นครับตัว เจ็ดหกหนึ่ง ที่รอบเบาสุดของเขาอ่ะมันแรงกว่า งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นแรงสุดครับ อ่าตัวแรงสุดนะครับก็จะอยู่ประมาณ สิบสองจุดสี่ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนนี้อยากให้ดูอีกอย่างนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวที่จับนะครับ ด้านหลังตรงนี้มันจะจับง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นมือสอดเข้าไปด้านในอย่างนี้ได้เลยนะครับทำให้จับยกเนี่ยถนัดมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ปุ่มปรับแรงลมก็ยังเป็น linear เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นสวิตช์แบบนี้ เปิดปิดก็คือเป็นแบบอยู่ในตัวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเลือกความแรงเบาสุดแรงสุดได้เลยนะครับ และตัวนี้ครับที่ปุ่มเห็นเป็นรูปสวิตช์สีแดงนะครับ ปุ่มสำหรับตัวพ่นละอองหมอกน้ำออกมานั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับตรงช่องใส่แบตเขาผมถือว่าทำมาดีเลยนะ ดูแข็งแรงมากๆและอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับตัวนี้นะครับเป็นช่องชาร์จแบตนะครับหรือทำเป็น power bank ได้เลย ก็จะมีทั้ง ยู เอส บี Type A ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับลองดูนะครับว่าเวลาเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยมันติดเลยไหมโอเคเสียบไปแล้วมันติดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจ่ายไฟที่เท่าไหร่นะครับ มาดูที่ตัววัดหน้าเครื่องตรงนี้ครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะ ไฟจะออกมาประมาณ สี่จุดแปดสองสาม โวลต์นะครับ แล้วก็ประมาณ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด วัตต์นะครับ โดยประมาณนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู Type C กันบ้างครับ ถ้าแบตมือถือมันใกล้เต็มนะฮะ มันก็ชาร์จที่พลังงานน้อยลงนะครับ วัตต์มันก็น้อยลงนะครับ โอเค หน้าเครื่อง สี่จุดสอง วัตต์ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับตัว ยู เอส บี Type A ครับ เพราะว่าตัวนี้ผมผ่านอะแดปเตอร์นะ แน่นอนไฟมันอาจจะ drop ลงไปบ้างนะครับ ไม่ได้ต่อตรงเหมือนตัว Type A ตอนแรกนะ ก็อยู่ประมาณ สามจุดเก้าเก้า วัตต์ ก็ตีสักสี่วัตต์ครับ โดยประมาณ ศูนย์จุดแปด แอมป์ เพราะว่ามือถือแบตผมใกล้เต็มนะ ก็เลยทำให้ชาร์จเข้าอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาว่าถึงฟังก์ชันตัวพ่นหมอก ตรงนี้นะฮะ เป็นจุกใส่น้ำนะครับ ก็คือหมุนคลายทวนเข็มนาฬิกาออกมาได้เลย โดยผมจะลองใส่น้ำเป็นขวด หกร้อย มิลลิลิตรนะครับ โอเค เต็มละ นี่นะครับ พอเติมเสร็จก็ปิดฝาได้เลยครับ ก็ใช้น้ำไปไม่ถึงร้อยมิลลิลิตรเลยมั้งเนี่ย ในส่วนนี้ผมจะลองฟังก์ชันที่ว่าสร้างละอองหมอกน้ำดูนะครับ ว่ามันจะลดอุณหภูมิได้จริงไหม ผมให้ดูอุณหภูมิปัจจุบันก่อนนะ ตอนนี้อยู่ สามสิบเอ็ดจุดสาม องศานะครับ ความชื้นอยู่ เจ็ดสิบสามจุดสี่ องศา จุดห้า องศาโดยประมาณนะครับ ผมจะลองใช้ฟังก์ชันที่มันพ่นหมอกดู โอเค อ่า พ่นออกมาแล้วนะครับ เฮ้ยลดว่ะเป็น สามสิบเอ็ดจุดสาม แล้ว นี่ผมเปิดเบอร์เบานะ ลมอยู่ประมาณ หก โล เจ็ด โลนะครับ ประมาณนี้ แต่ความชื้นขึ้นอยู่นะครับ ความชื้นขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบแปด นะ เพิ่มแรงหน่อยสิ เฮ้ย ลงครับ เป็น สามสิบเอ็ดจุดสอง องศาแล้ว อืม ถือว่าลงนะฮะ เพราะตอนแรก สามสิบเอ็ดจุดสาม ตอนนี้ลงมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง คือมันไม่ได้ลงแบบแอร์อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันแค่สร้างความรู้สึกที่มันเย็นสบายขึ้นนะครับ จากพัดลมธรรมดา จุดสององศา บางทีมันก็ทำให้เราอ่ะรู้สึก comfort หรือว่าสบายตัวมากขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่า และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะตัวนี้นะ เป็นขาแขวนรุ่นใหม่เลยนะครับ แขวนง่ายๆเพียงคุณดึงออกมาอย่างนี้ครับ คุณจะแขวนแบบไหนเนี่ยได้เลยตามสไตล์ที่คุณต้องการเลยนะครับ มันค่อนข้างอิสระอย่างมาก แขวนกับบันได แขวนกับกิ่งไม้นะฮะ หรือจะอะไรก็ได้ที่เวลาเราไปตั้งแคมป์หรือว่ากางเต็นท์นะครับ มันสามารถแขวนได้สะดวกและที่สำคัญเวลาเก็บครับ แค่คุณเก็บเข้าไปตรงนี้ มันจะอยู่ในนี้ตลอดครับ มันจะไม่หายนะ จะตั้งพื้นก็ไม่จำเป็นจะต้องไปถอดอะไรนะครับ หรือจะแขวนก็คือสามารถดึงแขวนได้เลย การพ่นละอองหมอกครับ รู้สึกจะมีสองฟังก์ชัน สมมุติว่าถ้าเราพ่นแบบนี้ อ่า มันก็จะออกมาประมาณนี้ยาวๆใช่ไหมฮะ แต่เมื่อกี้ที่ผมปิดอีกทีนึง อ่า มันจะพ่นเป็นจังหวะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเรื่องการครางของมอเตอร์นะ ตัวนี้ใช้วอร์ดวงจรรุ่นใหม่ที่ควบคุมการปรับรอบมอเตอร์ได้ดีกว่าทำให้มันไม่เกิดเสียงครางนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีแก้ bug มาทั้งหมดแล้วครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับตัวพัดลมตัวไร้สาย OSUKA OCF เจ็ด ดหกสาม พัดลมที่สามารถพ่นหมอกควันไอน้ำได้นะครับ พัดลมที่ออกแบบมาเป็น New Design ทั้งหมดแน่นอนครับ ลดเสียงดังรบกวน แล้วก็ลมแรงนะฮะ ที่สำคัญก็คือสามารถเติมน้ำเติมอโรมาเทอราพีนะครับ กลิ่นหอมๆสำหรับเราได้เลยนะฮะ เพื่อพ่นออกมานะครับ แล้วก็ยังช่วยลดอุณหภูมิได้จริงตามที่โฆษณาไว้เลยนะครับ ดีไซน์ตะแกรงด้านหลังนะครับที่มีการรีดลมได้ดีขึ้น ลดเสียงรบกวนได้ดีขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอด แน่นอนครับแบตเตอรี่ใส่ได้ทุกไซส์ของเขาเลยที่เขามีขายทั้งหมดนะครับ แล้วก็เรื่องไฟถือว่าสว่างนะครับ ถ้าเวลาคุณแคมปิ้งอยู่อย่างเงี้ย แล้วเวลามันเปิดในเต็นท์หรือเปิดในสถานที่ที่มันไฟมันน้อย เราเพิ่มตรงนี้เป็น ambient light ก็ได้นะครับ เป็นไฟบรรยากาศไป ผมถือว่ามันก็โอเค จากเงาสะท้อนในกล้องของผมเนี่ยทำให้ผมเห็นว่า แอล อี ดี ที่เขาให้มาทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด หก ดวงนะครับ ก็คือด้านบน สอง ด้านล่าง สอง แล้วก็ด้านข้างซ้ายอีก หนึ่ง ขวาอีก หนึ่ง รวมกันเป็น หก ดวง ก็พูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ all in one function เลย อย่างที่เขาบอกนะครับ สี่ ใน หนึ่ง นะฮะ พัดลมเป็นความเย็นละหนึ่งนะครับ พ่นควันอโรมาละสองนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ หน้าเครื่องทำเป็นไฟฉายหรือไฟ ambient light ได้ก็คือ สาม สี่ ครับ จุดชาร์จแบตนั่นเองนะฮะ ส่วนเรื่องราคาครับ ตัวเต็มอย่างที่ผมได้ Review อย่างตัวนี้นะครับ ก็คือจะลงท้ายด้วยขีด เอ็ม หนึ่ง ราคากลางจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนเป็นตัวเปล่าไม่รวมตัวที่ชาร์จ และก็ไม่รวมแบตเตอรี่ สี่ แอมป์อาว จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนใครที่สนใจสินค้า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตามกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ